สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถและสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ วันนี้นะครับมาอีกแล้วจับมือทำนะ จับมือ เปลี่ยนสายพานราวลิ้นนะ ของ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ เเป็นเครื่องดีเซลนะครับ เครื่องมือที่ใช้ตามที่ผมขึ้นลีดไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขั้นตอนในการเปลี่ยน ก็จะประมาณนี้นะฮะก็ถอด อันดับแรกเลยนะฮะผมจะไม่ไม่ถอดหม้อน้ำนะครับเวอร์ชันนี้จะไม่ถอดหม้อน้ำเพราะว่าการถอดหม้อน้ำเนี่ยเราจะต้องเสียน้ำยาหม้อน้ำนะครับ บางครั้งเราอาจจะต้องเปลี่ยน ท่อ น้ำบนล่างด้วยนะเพราะว่าเวลาถอดเนี่ยมัน จะเกิดการฉีกขาดเสียหายนะครับหรือถ้าโชคดีมันก็ไม่ฉีกขาดเสียหายแต่ว่า เราก็อาจจะต้องเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำนะครับ เพราะว่าตอน เราถ่ายน้ำหม้อน้ำเนี่ยเนื่องจากว่าตัว ของตัวถ่ายหม้อน้ำเนี่ยมันติดกับเฟรมนะฮะมันติดกับเฟรมของเครื่องนะครับ หรือ หรือถ้าจะให้ดีก็ถ่ายหม้อน้ำก็ได้นะฮะแล้วก็ลองเก็บไว้แต่ว่าเวอร์ชันนี้ ไม่ไม่ไม่ถอดหม้อน้ำนะผมก็ถอดพัดลมออกนะครับเพราะว่าถอดหม้อน้ำเนี่ยเนื่องจากรถมันเป็นรถเกียร์ออโต้นะฮะมันก็ต้องถอด สายออยเกียร์ออโต้ที่ติดอยู่กับหม้อน้ำนะครับน้ำมัน เกียร์มันก็ต้อง เอ่อ มันก็ต้องลดระดับลงนะเอาง่ายๆ ถ้าถอดหม้อน้ำมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะก็คือ เอ่อมี เอฟ ซี นะฮะหลายคนเลยนะคือบอกว่า อยากให้ ทำแบบ save ค่าใช้จ่ายนะ จะได้เสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดนะก็วิธีนี้คือน้อยที่สุดแล้วนะไม่ต้องถอดหม้อน้ำไม่ต้อง เสีย น้ำยาหม้อน้ำนะไม่ต้องเสีย ท่อน้ำบนล่างไม่ต้องไม่ต้องเสีย น้ำมันเกียร์ออโต้นะ คือไม่ถอดมันเลยนะแต่ว่า วิธีก็จะ ประมาณนี้นะก็ เราต้องถอด ข้างหน้ามันออกก่อนนะครับ เนื่องจากรถ Pajero Sport นะตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องดีเซลนะครับเราก็สามารถที่จะถอด ตัว ขาตั้งคอมเพรสเซอร์แอร์นะ แบบง่ายๆนะครับ ไม่เหมือนตัวเก่านะถ้าถ้าถ้าอยู่ในไททันเนี่ยเราจะต้องถอดทั้งขาคอมเพรสเซอร์แอร์นะตัวนี้โชคดีหน่อยนะครับ ถอดแค่ตัวตั้ง สายพานแอร์นะเพราะว่าถ้าเป็นตัวเก่าที่ผมเคยรีวิวเนี่ยมันจะต้องถอด คอมเพรสเซอร์แอร์นะแล้วก็ถอดขา ยึดคอมแอร์เพราะขายึดคอมแอร์เนี่ย มันหล่อมาเป็นชิ้นเดียวกับขาตั้งสายพาน แอร์นะครับ อันนี้อันนี้ก็จะง่ายหน่อยก็คือมีน็อตเบอร์สิบสองยึดสามตัวนะฮะ จำตำแหน่งน็อตให้ดีนะไม่มีอะไรมากนะฮะ หลังจากที่เราถอด ตัวของ น็อตยึด ตัวตั้งสายพานแอร์ออกเนี่ยเราก็ รื้อนะรื้ออันไหนที่มี <laughs> มีน็อตก็รื้อออกมาให้หมดนะ ไม่มีอะไรมากเลยนะครับผม นี้ก็เป็นช่วงที่ใกล้เทศกาลสงกรานต์หรือว่าคลิปนี้อาจจะ ออกหลังสงกรานต์นะเพื่อจะได้ให้เพื่อนๆเนี่ย ได้ดูแล้วก็ ถ้ามีเวลาว่างไม่ได้ไปไหนไม่ได้เล่นน้ำสงกรานต์ไม่ได้ ออกต่างจังหวัดกลับไปเยี่ยม ครอบครัว พ่อแม่นะฮะก็สามารถที่จะลองทำดูนะฮะสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport หรือว่า Mitsubishi Titan นะอันเดียวกันนะคือใช้เครื่อง ดีเซลที่เป็นคอมเร็วเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนสายพานราวลิ้นกันได้นะแล้วก็ที่สำคัญนะตัว ตัวของ Pajero Sport ตัวนี้เนี่ยตัว balance shaft เนี่ย เพลา balance shaft เนี่ยมัน มันไม่ยุ่งยากแล้วนะมันไม่ยุ่งยากไม่เหมือนตัวเก่านะตัวก่อนหน้านี้เนี่ยยุ่งยากมากเพราะจะต้องตั้งตัว balance shaft นะครับแต่ในส่วนของตัวที่เป็น เครื่องเบนซินเนี่ยยังจะต้องตั้งตัว balance shaft นะไอตัว balance shaft เนี่ยเดี๋ยวผมจะว่ากันอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าวิธีในการตั้งตั้งยังไงนะแต่ตัวนี้เนี่ยไม่ไม่ไม่ต้องตั้งนะคือหมุนให้มันตรงนะแต่ตัวตัวก่อนหน้านั้นเนี่ยเราต้องหมุนสี่ครั้งมันถึงจะตรงหนึ่งครั้งนะครับ มันไม่ใช่ว่าเราจะหมุนให้มันตรงเลยนะไม่ใช่นะมันมีเทคนิคอีกนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยคือหมุนหนึ่งครั้งก็ตรงหนึ่งครั้งนะหมุนไปอีกรอบนึงก็ตรงหนึ่งครั้งเลยนะก็ง่ายดีนะครับคืออย่างนี้ครับตัว balance shaft เนี่ยมัน ตอนยุคแรกๆที่เขาทำมาเขาจะทำเป็นสลับซับซ้อนหน่อยนะ มันคล้ายๆกับพวก Honda Honda ก็มี balance shaft นะครับถ้าเป็นตัว Honda Accord นะครับพวกตาเพชรนะพวก ไฟท้ายก้อนเดียวอะไรที่เป็นรหัสเครื่อง เอฟ ยี่สิบสอง หรือว่า เอช ยี่สิบสอง อะไรประมาณนี้นะครับมันจะมี ตัว balance ที่อยู่ข้างในนะครับในส่วนของ Mitsubishi Pajero Sport นะเป็นเครื่อง ดีเซลเนี่ยพื้นฐานเลยเนี่ยมันจะเป็นเครื่องของพวก Strada นะเป็นพวก Strada หรือว่าย้อนกลับไปยุคโบราณก็คือ แอล สองร้อย นะฮะ แล้วเขาก็มาอัปเกรดกันเป็นเครื่อง common rail ก็คือทำเป็น twin cam สิบหก วาล์วนะถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยจะเป็นตัวพวก แปด วาล์วนะแล้วก็พวกนี้มันจะมีสายพานราวลิ้นอยู่สองเส้นนะเส้น เส้นเล็กเนี่ยเขาเรียกสายพานปั๊มนะก็คือสายพานปั๊ม balance นะครับเส้นใหญ่เนี่ยจะเป็นสายพาน main สายพานขับปั๊มแล้วก็สายพานขับ เพลาราวลิ้นนะ นะหลังจากที่ถอด พลาสติกครอบสายพานราวลิ้นออกเนี่ยจะมีน็อตยึดเบอร์สิบนะ เราก็ต้องถอดออกหมดเลยนะเมื่อถอดออกหมดแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว ไฮดรอลิกตั้งสายพานราวลิ้นนะอันนี้ก็จะ มีความสะดวกสบายนิดหนึ่งดีกว่าตัวเก่านะครับตัวเก่าเราจะต้องตั้ง ลูกปืน ตั้ง ลูกปืนที่ดันสายพานราวลิ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็ดีขึ้นนะพัฒนาขึ้นมาดีขึ้นนะผมก็ชอบนะครับ แล้วก็ทำ ไม่ยุ่งยากนะทำง่ายขึ้นนะ แต่ว่า อาจจะ ลื้อเยอะหน่อยนะไม่เหมือนวีโก้นะวีโก้อาจจะลื้อง่ายใช่ไหมครับ คือแล้วแต่ว่าเขาจะออกแบบมาอย่างไงนะครับรถแต่ละคัน แต่ละรุ่นเนี่ย มันถูกออกแบบโดยวิศวกรนะเขาคำนวณมาแล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะแล้วก็เป็น เอกเอกสิทธิ์เฉพาะหนึ่งหรือว่าเอกลักษณ์เฉพาะของเขาว่ามันจะต้องมีตัว balance จะต้องมีสายพานแบบนี้แบบนี้นะฮะก็ เป็นไปตามที่เขาออกแบบนั่นแหละครับแล้วเวลาเขาทำมาเนี่ยเขาก็จะพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะคือทำให้มันเริ่มง่ายเข้าง่ายเข้าไปเรื่อยๆนะยุคแรกๆเนี่ยเขาอาจจะทำสลับซับซ้อนนิดนึงนะครับมันอาจจะ งงๆหน่อยนะแต่ยุคพอยุคหลังๆมาเนี่ยเขาจะเริ่มทำง่ายขึ้นง่ายขึ้นนะฮะ เพราะว่าการ service เนี่ยเป็นเป็นสำคัญเลยนะฮะเพราะว่ารถที่ใช้งานมาเนี่ยมันจะต้องมีการดูแลรักษาและก็ service นะครับถ้าไม่ดูแลรักษา service เนี่ยมันก็จะมี การ เสื่อมสภาพหรือว่าการ เสียหายของ เครื่องยนต์หรือว่าชิ้นส่วนที่อยู่ภายในนะครับ มุมภาพอาจจะมองกันลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่า มันแคบนะฮะมันมันมันไม่ได้กว้างเลยนะฮะ คือรถเขาถูกออกแบบมาอย่างนั้นนะฮะมัน มันถ่ายมองไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่นะผมพยายามให้เห็นนะนี่ครับคือ mark ของเขาเห็นไหมฮะ mark ของเขาก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้ mark เพลา balance ก็อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเขาแต้มสีมาจากโรงงานนั่นก็คือเขามีการ คิว ซี หรือว่ามีการตรวจสอบมาแล้วนะเราก็ ถอดสายพานออกนะเพื่อจะทำการเปลี่ยนตัวนี้เป็นสายพาน ดัน สายพานปั๊มนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนออกไปนะครับเพราะพวกนี้มีอายุการใช้งานของเขานะครับก็คือ หนึ่งแสน โลมันจะมีการเสื่อมสภาพนะครับ เราต้องใช้หกเหลี่ยมนะครับเบอร์ห้านะในการถอดมันออกมานะครับแล้วก็วิธีการตั้งก็ ปล่อยให้มันเป็นอิสระนะ อย่าไปอย่าไปตั้งมันให้แข็งให้มันตึงมากนะครับเพราะว่า รถที่รอบจัดสูงๆเนี่ย หมายถึงรอบรอบมันมาเร็วๆเนี่ยอย่างเช่น Mitsubishi เนี่ยเขาจะเป็น เครื่องยนต์ที่รอบมาเร็วมากเลยนะฮะพวกนี้ถ้าเราตั้งสายพานให้มันแข็งหรือให้มันตึงหรือว่าให้มัน เขาเรียกอะไรให้มัน ให้มันตึงมากๆนะครับ เวลาเราเร่งแรงๆเนี่ย มันจะมีการ ร้องของสายพานนะมันจะวีดนะครับตัวนี้คือ ชุดอะไรที่จะเปลี่ยนนะฮะจะมีลูกรอกอยู่ทั้งหมด สี่ตัวนะฮะแล้วก็ตัวไฮดรอลิกดันสายพานแล้วก็สายพานจะมีอยู่สองเส้นนะฮะสายพานปั๊มกับสายพาน balance นะครับ เราก็จะต้องเปลี่ยนสายพาน balance ก่อนนะ ตัวสายพาน balance เนี่ย มันจะเป็นสายพานเส้นเล็กนะครับมีความสำคัญด้วยเหมือนกันนะครับถ้าสายพานเส้นเล็กเนี่ย ใส่ไม่ตรงนะก็เหมือนมี เอฟ ซี inbox เข้ามาถามนะครับว่าเปลี่ยนสายพานราวลิ้นมานะทำไม รถมันสั่นนะแล้วก็ มันสั่นสาเหตุเพราะอะไรนะผมเคยเล่าไว้อยู่เลยนะครับอันนี้ตัวตัวลูกรอกนะลูกรอกเราสามารถเปลี่ยนเป็นลูกเป็นลูกออกมาได้นะครับมันจะมีทั้งหมดสามลูกนะครับมีขนาดที่เท่ากันนะครับ ผมเล่าถึงตอนที่เปลี่ยนสายพานนะครับสายพานราวลิ้นเนี่ยถ้ามีตัว balance เนี่ย ง่ายๆเลยนะครับเมื่อเปลี่ยนเสร็จเนี่ย แล้วเราออกไปทดสอบวิ่งเนี่ย รอบ ความเร็วอยู่ที่ แปดสิบถึง หนึ่งร้อยเนี่ย มันจะมีอาการสะท้านของของเครื่องยนต์นะครับนั่นก็เกิดจากตัว balance เนี่ย มันผิดนะคือมันผิด mark ของมันนะครับ คือเขาทำมาเหมือนกับว่า เครื่องยนต์สี่สูบเนี่ย มันไม่มี ความ smooth หรือไม่มีความราบเรียบในรอบที่เราเร่งจะสังเกตได้นะเวลาเราเร่งรอบเครื่องไปสักประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันแปดร้อย รอบเนี่ยเครื่องยนต์ของสี่สูบเนี่ยมันจะเกิดอาการเขาเรียกว่า มันจะสะท้านมือนิดหนึ่งนะ มันจะสะท้านมือแต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์หกสูบนะเวลาเราเร่งเครื่องนะ รอบ สองพันห้าร้อย ถึงถึง สองพันแปดร้อย หรือ สามพัน ก็ได้นะ มันจะมีความนิ่มมือแล้วก็มีการ smooth ของเครื่องยนต์นะครับเพราะว่าเครื่องหกสูบเนี่ยมัน มันถูกถ่วงมาเป็นคู่นะเป็นคู่แต่เนื่องจากว่า รถที่เป็นสี่สูบเนี่ย มันถ่วงมาแค่สองคู่นะครับ ยิ่งยิ่งสูบเยอะๆยิ่งยิ่ง ราบเรียบมากกว่าอันนี้คือ mark ตัวล่างอันนี้คือสำคัญเลย เพราะว่า mark ตัวล่างเนี่ยเวลาเพื่อนๆใส่เข้าไปเนี่ย แล้วเราจะต้องครอบด้วยเฟืองขับสายพานราวลิ้นเส้นใหญ่เราจะมองไม่เห็น mark นี้เลยนะฮะฉะนั้นเราจะต้อง ดู mark ตัวล่างให้ดีก่อนที่จะใส่นะฮะคือมันเป็นเทคนิคนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ถ้าเราใส่ mark ตัวนี้ตรงปุ๊บเดี๋ยวเราจะใส่เฟืองขับ สายพานราวลิ้นนะเส้นยาว มันจะปิดเลยนะมันจะปิด ปิดแล้วมองไม่เห็นนะฮะเห็นไหมมันจะเริ่มมองไม่เห็นนะฮะ แล้วก็ตัวนี้คือตัวดันนะ ตัวดัน เราก็ต้องดึงสลักมันออกนะครับ เมื่อเราดึงสลักมันออกเนี่ย มันจะทำการ ตึงสายพานราวลิ้นเราโดยอัตโนมัติเลยนะฮะคือมันตั้งอัตโนมัตินะครับสาเหตุที่เราจะต้องเปลี่ยนตัว ไฮดรอลิกดันสายพานเพราะว่า รถที่มีการทำเพราะเพราะว่ารถคันนี้เขาทำ cam camshaft มานะฮะ คือเขามีการเปลี่ยน camshaft นะ ลิฟต์องศาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะสองร้อย สองร้อยกว่านะฮะ สองร้อยกว่านะครับคือลิฟต์ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตอนที่เขาเขาสตาร์ทเครื่องเนี่ยหรือว่าเขาขับรถมาเนี่ย เสียงที่มันออกจากท่อไอเสียเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า รถมันทำทำมานะก็เป็นไปตามที่ผมคาดจริงๆนะฮะก็คือเขาเปลี่ยน cam lift องศา ที่มีองศา สูงขึ้นกว่า standard นะครับแต่ก็สูงขึ้นไม่เยอะนะฮะ อาจจะเป็นการใช้งานทั่วไปนะเพราะว่าถ้าสูงเยอะๆเนี่ยเวลาเราใช้งานเนี่ยเราจะใช้งานลำบากมากนะเพราะว่ามันจะเกิดอาการ หอบของเครื่องยนต์นะครับเวลาเราลิฟต์เราเปลี่ยนเพลาราวลิ้นที่เป็น องศาสูงขึ้นไปนะครับอันนี้น่าจะเป็นสองร้อย หกสิบ หรือว่า สองร้อยแปดสิบ นะครับ ถ้าเกิดเป็น สามร้อย ขึ้นไปเนี่ย จะ ขับลำบากนะครับ ถ้าลิฟต์ยิ่งสูงขึ้นไปยิ่งขับลำบาก แต่ว่าเวลารอบของ ของ เครื่องเนี่ย มันจะกวาดมาเร็วมากเลย เหมือนกับ รถที่ ทำแคมแต่งแคมมานะฮะ ก็ประมาณนั้นนะ มันรอบมันจะมากวาดมาเร็วมากนะครับ อันนี้ก็ มีเทคนิคกันนิดหนึ่งนะครับ เราก็เลยต้องเปลี่ยนตัว ลูก ตัวไฮดรอลิกดันสายพานราวลิ้นนะ อันนี้เป็น เป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับ เพราะว่าถ้ารอบมันมาเร็วๆเนี่ย ตัวไฮดรอลิกเนี่ย ถ้าเกิดอาการล้าเนี่ย มันไม่สามารถที่จะตั้งสายพานให้มันตึงนะครับ เวลาเราเร่งเครื่องขึ้นไปเนี่ย รอบมันมาเร็วๆเนี่ย มันก็จะทำให้สายพานมีการฟาดไปฟาดมานะครับ สิ่งที่จะตามมาก็จะเกิดการกระโดด กระโดดข้ามมาร์คของสายพานนะ อันนี้สำคัญเลยนะฮะ มันก็จะทำให้วาล์วเนี่ยคดเลยนะฮะ เพราะว่ามิตซูบิชิเนี่ยเขา ขึ้นชื่อลือชาในเรื่องเครื่องยนต์ที่ มีสมรรถนะที่มันสูงนะครับ รอบที่มันจัดนะครับ ฉะนั้นอุปกรณ์ภายใน จะต้อง มีความ แข็งแรงคงทนและมีประสิทธิภาพที่สูงนะครับ อันนี้ มีเทคนิคนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของสายพานเนี่ยมันจะตั้งโดยอัตโนมัติจนถึง ระยะเวลาประมาณ หนึ่งแสน โลนะครับ ตัวสายพานมันจะยืดนะ มันจะยืดจนไฮดรอลิกเนี่ยมันสุดการตั้งของเขาเลยนะ เขาจึงต้องมีการเปลี่ยนนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยสายพานราวลิ้นก็จะเกิดการขาดนะ พอขาดเนี่ย พวกกระเดื่องวาล์วพวกวาล์วเนี่ยมันจะ เสียหายทันทีเลยนะฮะ เนื่องจากว่าลูกสูบขึ้นไปแล้ววาล์วไม่สามารถปิดมันก็จะทำความเสียหายได้นะครับ พอรถติดเครื่องสังเกตนะฮะ เสียงมันจะ แปลกๆนะเห็นไหมฮะ เสียงมันแปลกๆ เพราะว่าเขาใส่ แคมชาร์ปที่องศา ลิฟต์ขึ้นมาหน่อยนะฮะ ถ้าเพื่อนๆสนใจเกี่ยวกับเรื่องลิฟต์องศาแคมนะ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะฮะ เดี๋ยวจะ มาอธิบายและมามาทำให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ สำหรับรถที่ มีการปรับแต่งสมรรถนะรวมทั้งรถที่ใส่ Sprocket Cam มานะครับ Sprocket Cam คือมีการปรับองศาโดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยน เพลาราวลิ้นนะฮะแต่ว่าอันนี้ จะต้องมีจานไฟสำหรับปรับเลยฮะอันนี้ อันนี้ก็ต้อง ก็ต้องดูนะว่าเพื่อนๆสนใจยังไงนะฮะก็ คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะสำหรับเพื่อนๆที่จะทำตามนะครับสำหรับมิซูบิชิ ไททันหรือว่า Mitsubishi pajero sport นะครับลิ้นพันแล้วนะฮะ ในการเปลี่ยนสายพานราวลิ้นข้อควรระวังนะข้อควรระวังคือ mark นะครับ mark ของเขานะแล้วก็ mark ของสายพานปั๊ม balance นะอันนี้คือสิ่งสำคัญ และ ขั้นสุดท้ายเลยนะตรวจน็อตให้ดีให้แน่นนะเพราะว่าน็อตเขามีเยอะนะไม่เหมือน วีโก้นะวีโก้จะง่ายสุดเลยนะหมูมากเลยนะวีโก้นะครับก็ ตัวพวก ปาเจโร่พวก ไททันเนี่ยก็จะมีความยุ่งยากขึ้นมานิดหนึ่งนะแต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องรถที่จะทำกันนะครับขอบคุณมากมายในการติดตามรับชมนะครับและก็มีความสุขกันนะครับในเทศกาลสงกรานต์นะครับ เมาไม่ขับนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก MathPapai ขอบคุณมากมายเลยนะครับผม